ทำไมถึงเป็นทีโอคนเห็นผีได้ผมถามหน่อยว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ก็เขามีความผิดปกติ ก็เลยต้องคลอดก่อนกำหนดผ่าคลอดก่อนกำหนดค่ะ แล้วพอออกมาก็ต้องอยู่ ICU เป็นเดือนนะ
ถ้าอยู่ในท้องอาจมีสิทธิ์เสียชีวิตได้
ก็ ใช่ค่ะ ก็ให้ผ่าวันนั้นวันที่ตรวจ แล้วก็ให้ผ่าวันนั้นเลย แล้วก็ให้แฟนเลือกว่า <laughs> ต้องเซ็นไว้ด้วยว่า จะช่วยใครถ้าจำเป็น ถ้าเด็กคนนี้รอด แต่รอดไปแล้วเขาจะไม่ใช่เป็นคนปกติ ในชีวิตในวันต่อไปข้างหน้าเขาจะต้อง เป็นคนที่ต้องช่วยคนอื่น ค่ะ
คราวนี้ถ้าอาจารย์เป็นร่างขององค์พ่อพระพิฆเนศ ตัวทีโออะ นับถืออะไรครับ
จริงๆแล้วท่านบอกว่าทีโออ่ะ ไม่ใช่ คือมีครูบาอาจารย์เป็นพระพิฆเนศจริงแต่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับทีโอจริงๆไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่
ค่ะ
อ้าวแล้วเป็นอะไรอ่ะ
เป็นอีกองค์หนึ่ง
เป็นอีกองค์หนึ่งอีก
ที่เกี่ยวกับผีโดยเฉพาะเขาถึงได้เห็นผี
nebula.th ไม้ติดบ้าน ปูโยะช็อป ร้านนพรัตน์20 แบร์วอส บ้านนิยาย รัตนบดินทร์กาเมนต์ สวัสดีคร
ครัับ
บต้อนรับเข้าสู่รายการใครไม่เฮงกูเฮงนะฮะ วันนี้อาจจะแปลกตากันนิดนึง เราอยู่กันที่ออฟฟิศอ้าปากค้างสตูดิโอนะฮะ บอกเลยว่า ในช่วงโควิด -19 แบบนี้เนี่ยไม่สามารถออกไปถ่ายทำณตามสถานที่เฮงๆที่อื่นได้นะ ก็เลยมานั่งคุยกันวันนี้ใครที่อยากจะรู้เรื่องราวของน้องทีโอคนเห็นผีของเราเนี่ยว่าเขาเนี่ยเป็นใครมาจากไหน และอะไรทำให้เขาเฮงมาถึงวันนี้ได้นะฮะ วันนี้คุณได้รู้แน่นอนนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่กับน้องทีโอแล้วก็คุณวิครับผมสวัสดีครับ
นะครับ
พี่วิเป็นแม่ของน้องทีโอแต่ส่วนทีโอเนี่ยหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากรู้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณเป็นใครมาจากไหนแนะนำตัวเองก่อนจ้ะ
ครับผม สวัสดีครับผมเด็กชายเอกพจน์หรวัฒน์นะครับชื่อเล่นชื่อน้องซีโอครับผม
ทีโอและตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นทีโอคนเห็นผีนั่นคือฉายาเขา
ครับผม
ฮะผมถามนิดนึงทำไมน้องทีโอถึงชื่อว่าทีโอครับ
พี่ชายเขาเป็นคนตั้งค่ะชื่อนักฟุตบอลของอังกฤษค่ะ
ฮะนักฟุตบอลของอังกฤษ
เมื่อหลายปีก่อนค่ะ
ใครครับ
ทีโอวอลคอตค่ะ
อ๋อวอลคอตนี่อยู่อาร์เซนอลเมื่อสมัยยุคหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นทีมชาติด้วยเล่นปีกนี่ผมเซียนไหมล่ะจริงๆผมถามข้อมูลคนข้างๆมา <laughs> ก็คือตอนนั้นทีโอวอลคอตดังมาก
ค่ะ
ก็แล้วคุณพี่ชายใช่ไหมเขาชอบ
ค่ะ
ใช่ไหมก็เลยตั้งเป็นน้องทีโอพี่วิมีลูกกี่คน
3ค่ะ
3 คน
ค่ะ
คนแรกเป็นพี่ชาย
ก็พี่ชายทั้งคู่ค่ะเป็นลูกชายหมดเลยทั้ง3 คน
ลูกชายทั้ง3เลย
ค่ะ
ครับพี่ชายทั้ง3คนมีอายุเท่าไหร่บ้างครับ
คนโตตอนนี้25ค่ะคนรอง24
25 24 24 25 เขาติดกันเลยหัวปีท้ายปี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทีโอหลุดมาจากไหนตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
12ครับผม
เท่าไหร่นะ
12ครับ
12โอ้โหห่างกันรอบนึงนะ
ค่ะก็ลูกหลง
ห่างกันกับคนกลางรอบนึงนะ
ค่ะค่ะ
12 ปี
ค่ะ
เกิดในปีเดียวกันไหมปีนักษัตร
ไม่ค่ะคน
ห่างกันอีกจริงๆห่างกันประมาณกี่ปี 13 ประมาณ13
ค่ะ เราๆนั้นค่ะ
ปีโอ้โหนี่ลูกหลงเหรอเนี่ย
ค่ะ
แล้วทำไมถึงเป็นทีโอคนเห็นผีได้ผมถามหน่อยว่าตอนนั้นเนี่ยเกิดมา น้องทีโอเนาะเกิดมาเมื่อ13 ปีที่แล้วประมาณ 12-13 ปีที่แล้ว
12ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น และก่อนที่จะไปฟังคำตอบของคุณแม่นั้นขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักกันก่อนนะครับ ขอขอบคุณเนบิวล่าเครื่องรางของขลังระดับพรีเมียมไม่ว่าคุณจะมีเครื่องรางของขลังอะไรที่มีอยู่นะฮะแล้วอยากจะทำให้สวยทันสมัยตรงใจวัยรุ่นเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่ฮะเป็นคนออกแบบแล้วที่สำคัญเนี่ยราคาไม่แพงแถมเลิศหรูอลังการมากๆเลยนะฮะเข้าไปติดตามได้ที่ Instagram nebula.th ครับผม และขอขอบคุณร้านปูโยะช็อปนะฮะร้านปูโยะช็อปนะฮะเขาจำหน่ายสินค้าของใช้ภายในบ้านมากกว่า 5,000 กว่ารายการเลยนะฮะเขามีอยู่ถึง 7 สาขาด้วยกันทีเดียวซึ่งสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือ Shopee หรือจะง่ายๆนะฮะก็เข้าไปที่ LINE เลยครับ @ปูโยะช็อปหรือติดตามได้ที่ Facebook ปูโยะช็อปไทยแลนด์ครับผมขอขอบคุณนพรัตน์20นพรัตน์20เนี่ยเขาเป็นโกดังสินค้านะที่มีสินค้ามากกว่า 10,000 รายการเลยทีเดียวครับถ้าคุณเนี่ยอยากจะประกอบอาชีพขายทุกอย่าง 20 บาทเนี่ยคุณก็สามารถไปที่นี่ได้เลยครับเขามีอยู่ 2 สาขาด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่อยุธยาหรือที่รังสิตปทุมธานีเพราะฉะนั้นฮะเลือกได้เลยว่าคุณใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นและเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.nopparat20.com และ Line ID นพรัตน์20 shop ครับผม
ก็เขามีความผิดปกติก็เลยต้องคลอดก่อนกำหนดผ่าคลอดก่อนกำหนดค่ะ แล้วพอออกมาก็ต้องอยู่ ICU เป็นเดือนนะคะ
คลอดก่อนกำหนด
ค่ะ
คุณหมอว่าไงเอ่ย
ก็มีความผิดปกติบางอย่าง แต่ว่า ก็แล้วก็เลยจำเป็นต้องผ่าออกตอน8 เดือน
ต้องผ่าออกณปัจจุบันณผ่าออกณเวลานั้นเลยเพราะว่ามีความผิดปกติ
8 ค่ะ
ถ้าอยู่ในท้องอาจมีสิทธิ์เสียชีวิตได้
ก็ ใช่ค่ะก็ให้ผ่าวันนั้นวันที่ตรวจแล้วก็ให้ผ่าวันนั้นเลยแล้วก็ให้แฟนเลือกว่าต้องเซ็นไว้ด้วยว่า จะช่วยใครถ้าจำเป็น
แล้วหลังจากนั้นพอคลอดมาอยู่ในตู้อบเนี่ยประมาณนานไหมฮะ
เข้า ICU ไปเลยอ่ะประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนนึงเลยเหรอ
เดือนหนึ่ง เพราะว่าเขาตัวเล็กมากแค่ประมาณ1,000 กว่ากรัมเท่านั้น
งั้นแปลว่าเขาอยู่ไม่ครบ9เดือนในท้อง
ค่ะ 8 เดือน
8เดือนโอ้ก็ใกล้แล้วนะจริงๆก็มีโอกาสแต่ด้วยทางการแพทย์เมื่อประมาณ10กว่าปีที่แล้วโอ้แต่ก็น่าจะยังทันสมัยอยู่นะ
ค่ะ 10 กว่าปี
อยู่ที่นั่นเป็นเดือนตอนนั้น
ใช่ใช่
คิดว่ายังมีหวังไหม
ความหวังที่ฟังจากหมอมาก็คือ ก็พิการ
พิการ
ใช่ค่ะ
มีโอกาสพิการแน่นอน
พิการแน่นอนใช่
อ่าฮะ
และความพิการนั้นก็อาจจะทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เกิดขึ้นมาเลย
ก็ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์วันนั้น พอหลังจาก1เดือนที่อยู่ใน ICU ก็ออกมาอยู่ในห้องปกติ
ค่ะ
แล้วรู้ไหมฮะว่าเขาไม่ได้พิการและเป็นเด็กครบ
ไม่
ทุกส่วน
ตอนนั้นก็ดูว่าเขาก็ไม่ปกติแล้วค่ะ
ทำไมอะฮะเขามีอะไรไม่ปกติ
รูปร่างลักษณะเขา
รูปร่างลักษณะ
หัวเขาโตขึ้นเรื่อย
โตเฉพาะหัว
ๆใช่ค่ะแล้วก็คุณหมอก็เรียกไปคุยแล้วอะก็ให้ทำใจ
ครับ
แต่ว่าก็ โอเค เชื่อคุณหมอแต่ว่า
อ่าฮะ
ขอพากลับบ้าน
ขอพากลับบ้าน
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นคุณหมอเขาจะบอกไหมว่าไม่น่ารอด
หมอบอกเพียงว่าก็คงได้ไม่นานแหละอยู่ได้ไม่นานถ้าเป็นโรคนี้จะอยู่ได้ไม่นานไม่ถึง10 ขวบ
อือฮึ
ค่ะ
แต่ผ่านตรงนั้นมาแล้ว
อือฮึ
คราวนี้พอหลังจากที่เราเอากลับมาเลี้ยงที่บ้านนะพี่วิทย์อะไรที่บอกว่าเขาเริ่ม ผิดปกติในเรื่องทางอื่นและนอกจากสรีระร่างกายอย่างเช่นอะไรที่บอกว่าเขาเริ่มเห็นผีแล้วตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ประมาณ2 ขวบค่ะ
2 ขวบอุ้ย2
ค่ะ
ขวบยังพูดไม่รู้เรื่องเลยนะ
แต่เขาพูดรู้เรื่องค่ะเขาพูดตั้งแต่ยังไม่ขวบหนึ่งด้วยซ้ำเขาพูดเร็วมาก
อ่าฮะก็คือแรกๆก็คือแม่แม่ป้าป้าพ่อพ่อ
ก็พูดเรื่องค่อยๆค่อยๆไต่ระดับไปอย่างเร็วเลยอะค่ะเขาพูดเร็วมาก
อ่าฮะเป็นคนที่พูดเร็วกว่าคนปกติ
เร็วตั้งแต่ยังไม่เดินยังไม่
อ่าฮะอ๋อแต่พูดได้แล้ว
<laughs> พูดก่อนค่ะ
เป็นคำพูดเป็นแบบ จริงจังเป็นแบบว่ามีคำที่รู้ภาษาเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็พอสัก2 ขวบเนี่ยเขาก็จะทุกเย็นก็จะมาเดินจูงมือพาไปชี้จุดจุดหนึ่งในบ้าน
อืม อือฮึ
ว่ามีนี่นี่นี่อย่างเงี้ยถึงจะอธิบายไม่ค่อยถูกแต่เราก็รู้ว่ามันคืออะไรอะค่ะลักษณะที่เขาบอก
งั้นแปลว่าตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยจูงไปแล้วชี้ว่าตรงเนี้ยมีสิ่งบางสิ่งอยู่เขาบอกว่าเป็นอะไรเป็นคนเหรอ
มีนี่ใช่ใช่ มีผู้หญิงยืนอยู่ใส่เสื้อสีขาวเปื้อนน้ำแดงๆใช่ค่ะเขาพูดอย่างนี้
เด็ก2 ขวบ ในบ้าน
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะ แล้วบางวันก็จะตรงนั้นอีกตรงนี้อีกเดินไปชี้ไปจูงไปอะไรอย่างเงี้ยจูงไปบอกตลอด
ครับ
ค่ะบางทีแม่เดินระวังเดี๋ยวชนเขาอะไรอย่างเงี้ย
จำได้ไหมลูก
ไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้
ครับ
ตอนนั้นก็คือพอบอกแล้วเราเชื่อไหมแรก
จริงๆก็มีความเชื่ออยู่บ้างค่ะ
ๆครับ ก็มีความเชื่ออยู่บ้างอ่าฮะ
แต่ก็ 50-50อะนะคะแต่มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เด็กขนาดนั้นจะมาโกหกหรือพูด
อือฮึ ครับ อืมแล้วอะไรทำให้เราเชื่อจนถึงว่าเฮ้ยเด็กคนเนี้ยเห็นผีจริง
ก็เขาพูดอะไรหลายๆอย่างจนมีอยู่วันหนึ่งก็คือเขาเริ่มพูดเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ 3-4 ขวบเขาก็มาบอกว่า เนี่ยผีมีผีแม่ลูกเนี่ยเขามาขอให้ช่วยวางอาหารให้เขาหน่อยทุกวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ย
ๆอือหือ
นะคะตอนนั้นไม่ฟังมันไร้สาระไม่เชื่อ
ครับ
เขาก็พูดทุกวันทุกวันทุกวันเป็นเดือนนะคะ
อือหือ
แล้วก็เขาตอนเขาไปบอกพ่อเขา พ่อเขาก็เลยตัดรำคาญก็เลยมาสั่งให้ทำตามลูก
ก็เลยทำตามที่ลูกบอก
ค่ะ
ตัดรำคาญลูกเออตามตามมันไปซะ
หลังๆมาเนี่ยบางทีเรามีปัญหาอะไรในบ้านเนี่ยซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ว่ามันเป็นทำให้เรารำคาญใจเราก็จะ
อ่า อือหือ
ให้ทีโอไปเจรจาสิคนช่วยไม่ได้ให้ผีช่วย
ครับ
<laughs> มันก็ได้อะ
อืม แล้วตอนนั้นทีโอ3-4 ขวบที่บอกว่าให้เอาของไปวางไว้ให้ผีเนี่ย ตอนนั้นเราเริ่มจำได้หรือยังมีความจำบ้างยัง
พอจำได้นิดหน่อยครับ
ก็จำได้นิดหน่อยใช่ไหม
ครับ
ตอนนั้นเราเห็นอะไรเราพอบอกได้ไหม
ก็เห็นเป็นผีแม่ลูกผู้หญิงผมยาวๆครับเป็นผู้หญิงผมยาวๆแล้วก็ลูกกับผมสั้นนะ
อ่าฮะตอนนั้นน่ะที่เราเห็นผีดวงวิญญาณเนี่ยเรารู้ใช่ไหมว่าเป็นผี
มานึกว่าคน
นึกว่าคน เหมือนประมาณว่าเรามีคนอยู่ในบ้านเราหลายคนในบ้านหลังเดียวกัน
ครับ
ก็คิดว่าเป็นคุณน้าคุณอาคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ ครับผม
อ่าฮะแล้วยังไงต่อพอบอกให้คุณแม่เอาไปให้แรกๆคุณแม่เชื่อเราไหม
เขาก็จะทำจะทำก็ไม่ทำครับจนสุดท้ายก็ทำจนได้
สุดท้ายก็ทำจนได้
ครับ
อ่าฮะพอทำแล้วเกิดอะไรขึ้นพี่วิ
ก็ มันบางสิ่งบางอย่างอย่างที่บอกเราก็คือขอความช่วยเหลือเขาในบางเรื่อง เล็กๆน้อยๆ
ขอความช่วยเหลือใคร
ผี
อ้าวแล้วตอนนั้นคือเชื่อลูกแล้วเหรอ
ให้ทีโอขอ ก็เหมือนลองดีอะค่ะเหมือนลองดี
อ๋ออยากลองถ้าสมมุติว่าทีโอเห็นผีจริงอะ ลองสักทีสิไหนๆก็ทำของให้แล้ว เอาอุปกรณ์มาให้กินแล้วอะ ลองครั้งแรกเนี่ยลองอะไร
ก็พอดีคุณพ่อเขาบ่น
อืม
แล้วก็มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตแต่เราก็จะลองของก็คือทีโอบอกแม่ลูกคู่นี้สิ เนี่ย ให้ทำให้ยังไงก็ได้ให้พ่อหยุดพูดก็ได้ให้พ่ออารมณ์ดี
ให้พ่ออารมณ์ดีพ่ออาจตอนนี้อาจจะกำลังหงุดหงิดอยู่
ค่ะค่ะ
ก็เลยอยากให้เขาอารมณ์ดีลอง แล้วพอ
มันก็ได้ผลนะมันก็ได้ผลทันที
อ่าฮะ
ไม่ถึง5 นาทีหลังจากนั้นน่ะทุกอย่างก็สงบ
เงียบเลย
ค่ะ
ตอนนั้นทีโอสื่อสารได้แล้วคือ ตอนที่ทีโอคุยกับผีแม่ลูกตอนนั้นนะลูก
ครับ
หนูพูดเป็นคำพูดแบบที่เราได้ยินกันป่ะหรือว่าพูดทางจิต
พูดทางจิตครับ
พูดทางจิต แปลว่าเราเคยสื่อสารทางจิตได้มาก่อนตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ครับ
เวลาเราสื่อสารทางจิตคือยังไง
แบบตอนเด็กๆใช่ไหมคะเขาจะแบบนั่งนั่งนั่งอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ
อืม ก็คือ
แต่บางทีก็พูดรู้เรื่องค่ะ
อ่าฮะ
บางทีก็พูดแบบเป็นคำพูดอย่างนี้เลยค่ะ
เป็นคำพูดตอนนั้นตอนที่คุณแม่บอกอะบอกเขาว่าไง
ว่า ช่วยเงียบให้หน่อยนะเดี๋ยวจะวางอาหารให้อะไรประมาณนั้นค่ะ
อ่าฮะมีการแลกเปลี่ยนเดี๋ยวเอาอาหารมาให้ช่วยให้เงียบหน่อย ช่วยให้คุณพ่อเงียบหน่อยอ่าฮะแล้ว เขาไปทำตาม ก็คือ
ก็เห็นเขาเดินไปยืนอยู่ตรงจุดที่เราวางอาหารเขาก็ยืนนิ่งเงียบๆสักพักหนึ่งก็บอกโอเคแม่เรียบร้อย
อ่าฮะ อ่า อ่า
แล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยจริงๆ
แล้วตอนนั้นอ่ะพอเราบอกเขาเนี่ยเขาหายวับไปหาคุณพ่อไปปิดปากคุณพ่อหรือเขาไปทำอะไรผมอยากรู้
เขาอยู่ที่เดิมอะแล้วพ่อก็เงียบไปเลย
เขาก็ไม่ได้ไปถึงแล้วก็ไปปิดคุณพ่อไม่ใช่เขาก็อยู่ที่เดิมแต่คุณพ่อเงียบ
ไม่ค่ะ ครับ
อือฮึแล้วก็สงบลง นั่นคือรู้สึกแปลกใจไหมพี่วิตอนแรก
ก็แปลกนะคะแต่ก็ยังเผื่อใจว่าอาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้
อ๋อ อาจจะเป็นความบังเอิญนั่นคือการลองครั้งที่หนึ่ง
ค่ะ
คราวนี้พอหลังจากการลองแล้ว มันมีเรื่องอะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าทีโอเนี่ย เขาเห็นผีจริงอ่ะ
ก็คนรู้จักกันที่ เขาเป็นร่างทรง
ก็คือครูบาอาจารย์
ใช่ค่ะ
ที่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นครูบาอาจารย์อยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจอครูบาอาจารย์คนนี้มานานหรือยัง
ก็ตั้งแต่ยังไม่มี TO ด้วยซ้ำอะค่ะเรารู้จักกันมาเกือบ15
อ๋อ
ปีแล้วด้วยซ้ำ
ครับ แล้วไปเจอกันยังไง
ก็หลังจากที่พา TO ออกจากโรงพยาบาล ตอนนั้นก็คือเรารู้สึกว่ามันไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วอะค่ะ
เพราะลูกไม่ปกติถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อแปลว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกกังวลก่อนเราถึงไปเจออาจารย์คนนี้ แต่ปกติเนี่ยผมถามหน่อยพี่วิเป็นคนเชื่อเรื่องร่างทรงเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้ไหม
ไม่เชื่อเลย
ไม่เชื่อเลยแต่ด้วยความที่ไม่รู้จะหันไปทางไหนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปหาแพทย์มาแล้วแพทย์ก็ลงความเห็นด้วยหลักวิทยาศาสตร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าเป็นโรคแบบนี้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 
ค่ะ
เราก็เลยอ่ะโอเค ไปหาสิ่งที่มองไม่เห็นไปหาอาจารย์คนนี้
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าไงครับ
อาจารย์ก็ดูตอนนั้นทีโอยังแบเบาะอยู่เลยนะคะก็บอกว่าถ้าเด็กคนนี้รอด
อืม
คือทำให้รอดแหละก็ได้แต่รอดไปแล้วเขาจะไม่ใช่เป็นคนปกติ
อืม
ในชีวิตในวันต่อไปข้างหน้าเขาจะต้อง เป็นคนที่ต้องช่วยคนอื่น
ครับ
แล้วก็เขาจะมีตาที่ไม่เหมือนคนอื่น
มีตาที่ไม่เหมือนคนอื่นอ่าฮะ
คือในลักษณะทางสิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือเขาจะมีตาที่เราเห็นเป็นกายภาพเนี่ยคือเขาจะสายตาสั้น
ครับ
สายตาเอียง
อืม
ตาดำสั่นตล
อืมอืมฮึ
อดแล้วก็ตาออกจะเหลวด้วยซ้ำนี่ไปผ่าตามา
อืมฮึ
นะคะแต่ว่าในทางที่เรามองไม่เห็นคือตาคู่นี้มันจะทำให้เขามองเห็นอะไรที่คนมองไม่เห็น
นี่ครูบาอาจารย์บอกตั้งแต่ทีโอ
ยังแบบเบาะอยู่
ยังแบเบาะอยู่
ยังเดือนกว่าค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ก็เป็นแบบนั้นจริงๆแต่นี่ผมบอกก่อนนะก่อนหน้านี้นะฮะคือพอเรามารวมทีมกันเป็น
ก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดเวลา
The Sixth Sense Team นะอาจารย์เต้เนี่ยได้บอกเอาไว้ว่า TO เนี่ยด้วยพื้นฐานของดวงก่อนนะพื้นฐานของดวงเนี่ย ไม่ได้เป็นคนเห็นผี แต่การที่ TO เป็นแบบนี้ได้เนี่ยเพราะว่ามันเกิดจากการผ่านความตายมาเกิดจากเหตุการณ์ที่ผ่านทั้งความตายผ่านทั้งอะไรหลายๆอย่างมาจนทำให้เขาเนี่ยมีการพลิกดวงแล้วทำให้เขามองเห็นได้นั่นคือสิ่งที่เหมือนที่อาจารย์บอกว่าถ้าเขารอดมาได้
ค่ะ
เขาจะมองเห็นอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ
ซึ่งผมสังเกตจริงๆนะตาของทีโอเนี่ยตาดำน้องเนี่ยจะสแกนอยู่ตลอดเวลา
สั่น ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้คือตามที่อาจารย์บอก
ใช่ค่ะ
แล้วอาจารย์ confirm มาตั้งแต่แรกซึ่งเราก็มันจะเป็นจริงได้ยังไงแต่ไม่รู้แหละตอนนั้นอาจารย์ให้ทำอะไรหรือเปล่าครับถึงได้รอดมาได้
ก็คือให้พาไปหาบ่อยๆในทุกช่วงอายุ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือในช่วงขวบปีแรกเนี่ยก็คือพาไปหาทุกเดือน
ครับ
ขณะเดียวกันก็อาจารย์ก็ให้ไปหาคุณหมอตามปกติที่โรงพยาบาลตามนัดทุกเดือน
ครับ
เพื่อที่จะวัดขนาดหัววัดนู่นเนี่ยทีนี้ก็เลยพาก็เลยรักษาทั้งทางแพทย์ด้วยแล้วไปหาอาจารย์ทุกเดือนทุกเดือนคู่กันไปอย่างนี้ตลอดเวลาทำทุกทางอะค่ะ
พอเสร็จแล้วมีครูบาอาจารย์เจอตั้งแต่เด็กเรานั่นคือการ confirm แรกของเรา แล้ว confirm ที่สอง อะไรที่ทำให้เชื่อว่าเขาเห็นผี
มันก็หลายอย่างประกอบกันนะคะจากการที่เขาทักคนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็บางทีเขาก็นอกจากบางทีเขาอาจจะบอกว่าคือมีเหตุการณ์หนึ่งเขาบอกว่า วันนั้นพาเขาขี่จักรยานนั่งเล่นขี่รถเล่นในหมู่บ้านนะเขาบอกว่า
ครับ
คุยกันเราบอกว่าเนี่ยแม่ไม่รู้ว่าพี่ชายสองคนอ่ะเขาจะแอดมิชชั่นเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ
แม่ไม่รู้ว่าเขาจะเข้าได้หรือเปล่าคือเราก็ปรับทุกข์ไปเรื่อยเปื่อยกับเด็กซึ่งเขาก็ยังไม่เข้าอนุบาลด้วยซ้ำอยู่ๆเขาก็พูดว่าเข้าได้เข้าได้ทั้งคู่แต่ไม่ได้เรียน
ครับ
เป็นมหาลัยรัฐบาลนะคะรัฐบาล แล้วตอนนั้นก็เราก็ไม่เชื่อแต่พอผลออกมาปรากฏว่าเขาเข้าได้ทั้งคู่จริงๆ
ครับ
แล้วเขาก็ไม่ได้เรียนทั้งคู่จริงๆแล้วเราก็คิดเอ๊ะถ้าหากว่าลูกพูดมั่นขนาดนี้แล้วสิ่งที่เขาบอกเรื่องเขาเห็นผี
เราจะไม่เชื่อได้ยังไง
มันก็ ใช่
อ่าฮะ
ก็จะมาโกหกเราทำไม
ตอนนั้นจำได้ไหมเหตุการณ์ที่คุณแม่เล่าให้ฟัง
จำไม่ได้
จำไม่ได้ยังเด็กเหมือนกันเหรอกี่ขวบตอนนั้นนะแม่
ประมาณ 3-4 ขวบค่ะเป็นช่วงที่เขาพีคมากเลยเขาพูดอะไรเนี่ยเป๊ะเป๊ะหมด
3-4 ขวบพี่วินี่คือเด็กอนุบาลหนึ่งนะ
ค่ะแต่เขายังไม่เข้าเรียน
เขาเข้าโรงเรียนช้าเข้าไปช่วงอายุอนุบาลเท่าไหร่
ค่ะ เขาเข้าประมาณเกือบ5 ขวบค่ะ
เกือบ5 ขวบ
ค่ะ
ถ้างั้นผมถามอย่างนี้ มีผลกระทบกับที่โรงเรียนไหม มีปัญหาว่าเพื่อนล้อบอกว่าเราพูดเพ้อเจ้อพูดไม่จริงเคยพูดให้เพื่อนฟังไหมเรื่องผี
เคยค่ะ
เคยใช่ไหมลูก
ครับแล้วเพื่อนก็ไม่เชื่อหรอกโม้อะอะไรเงี้ย
เพื่อนก็หาว่าเราโม้
ครับ
ตอนนั้นใช่ไหม
ครับ
แล้วตอนนี้ สิ่งที่เราไปพูดกับเพื่อนเนี่ย เราบอกอะไรเราเห็นผีในโรงเรียนเหรอหรือว่าไงลูก
ก็นะมีผีตรงนี้นะตรงนี้นะ มีผีแบบเจ้ากรรมนายเวรตามครูคนนี้นะคนนี้นะก็ไม่เชื่อกันนะ
อ่าฮะ ก็ไม่มีใครเชื่อเลยว่า
แต่พอป.5 ป.6 ก็เริ่มเชื่อกันแล้วฮะว่าเออจริงเห็นในรายการแล้ว
อ่าฮะอันนี้คือก่อนที่รายการจะยังไม่นำเสนอเรื่องของทีโอเนี่ย
ครับ
คือเพื่อนก็ว่าเราว่าเราพูดไปทั่วพูดไปมั่วอันนี้ผมบอกก่อนนะว่า หลายๆคนที่ดูแล้วคุณไม่ได้เชื่อทางเรื่องแบบนี้คุณก็อาจจะมองว่าไอ้เด็กคนเนี้ยมันพูดไปทั่วอะไรอย่างนี้แต่สิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยพิสูจน์กันมาในหลายๆครั้งแต่บอกก่อนว่าถ้าคุณจะมาให้เขามานั่ง แล้วบอกว่า คุณพ่อคุณที่เสียชีวิตไปแล้วหน้าตาเป็นไงมันตอบไม่ได้นะ มันต้องมีจิตต่อกันด้วยในการตอบนะฮะแต่วันนี้คือสิ่งที่ทีโอพิสูจน์ไปทุกวันนี้เพื่อนว่าไง
ก็เฮ้ยดูให้หน่อยเดี๋ยวว่าเป็นไงบ้างตอนนี้
กลายเป็น <laughs> มาดูให้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนี่เด็กปอะไรครับ
ป .5 ครับ
ป .6 ตอนนี้ขึ้นป .6 แล้วค่ะ
ป .5 ขึ้นป .6 ตอนนี้กำลังเรียนป.6
ครับ
อยู่
ใช่ใช่ค่ะ
อ่าฮะเด็กป.6 ตอนนี้เริ่มดูดวงมาดูให้หน่อยว่าฉันเป็นยังไงบ้างนอกจากเด็กๆแล้ว คุณพ่อคุณแม่เด็กมาไหม
มีคุณครู
อ่าฮะ
ค่ะ
มีคุณครู
ครู
มาแบบว่าให้ดูนู่นดูนี่ให้หน่อย
ครับ
แต่บางทีคุณครูอ่ะไม่ก็อาจจะไม่อยากรบกวนเด็กนะคะแต่ทีโอน่ะไปทักซะเอง
อัน ครับ ครับ อืม
อย่างนั้น
ไปทักซะเอง
ไปทักซะเองแล้วตัวเองก็บางทีก็ป่วยไปเลย
ขอขอบคุณ Bear Wash ครับ แอลกอฮอล์คลีน 75% และที่สำคัญเนี่ยเป็น food grade ด้วยนะฮะ และยิ่งตอนนี้ฮะเขามีเครื่องพ่นแอลกอฮอล์ซึ่งรวมกับขวดแอลกอฮอล์ 500 มิลลิลิตรฮะสองอย่างนี้รวมกันราคา 699 บาท โอ้โห ถูกมากๆนะฮะ ใช้ได้นานถึง 2-3 เดือนกันเลยทีเดียว สามารถสั่งซื้อได้เลยนะฮะ ที่ Line ID Bear Wash 9 ครับผมขอขอบคุณไม้ติดบ้านใครอยากได้ไม้มงคลนะฮะลองเข้าไปดูนะฮะที่ไม้ติดบ้านนะเขามีทั้งสนจูนิเปอร์มะยมเงินมะยมทองทับทิมแคระหรือว่าจะเป็นต้นไม้มงคลที่คุณเนี่ยควรจะมีติดบ้านนะเข้าไปติดตามได้เลยนะฮะที่เพจไม้ติดบ้านครับผมขอขอบคุณบ้านนิยายครับบ้านนิยายเนี่ยเป็น YouTube Channel ช่องหนึ่งนะฮะที่เอานิยายมาเล่าให้เราฟังนะตอนนี้นี่มีผลนิกรกิมหงวนเรื่องกฎแห่งกรรมอันนี้ดีมากๆอยากให้เข้าไปลองฟังกันดูนะฮะเข้าไปติดตามได้ที่ไหนหรอเข้าไปเลยนะฮะที่ YouTube Channel บ้านนิยายครับผมและก็ต้องขอขอบคุณนะฮะรัตนบดินทร์กาเมนต์นะฮะใครอยากจะได้ชุดยูนิฟอร์มนะฮะต้องนึกถึงรัตนบดินทร์กาเมนต์เลยหรือว่าจะเป็นเสื้อยืดเสื้อปักสกรีนเสื้อทีมเสื้อวิ่งเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาเสื้ออะไรต่างๆนานาเขาจัดทำได้หมดนะฮะลองเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมที่เพจ Facebook รัตนบดินทร์กาเมนต์ครับผม ป่วยเอง
ป่วยค่ะยืนอยู่เขาก็ล้มไปเลยล้มไปไม่มีสาเหตุ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่ได้ไปโรงเรียนเกือบ2 อาทิตย์ค่ะ
อ่าฮะ
ไปหาหมอก็ไม่มีอะไรหมอบอกไม่มีอะไรแต่เขาไปไม่ไหว
ครับจนสุดท้ายก็ต้องไปหาครูบาอาจารย์
<laughs> ใช่
ครูบาอาจารย์ว่าไงตอนนั้น
บอกว่าไม่ให้ทัก
อ่าฮะ
เพราะบางทีเป็นเจ้ากรรมนายเวรมันทักไม่ได้
อืม
ค่ะ
คือบางทีว่ามันไปยุ่งกับเรื่องของกรรมเวรของคน
ใช่ใช่ค่ะ
บางทีเนี่ยอย่างสมมุติว่าคนคนหนึ่งมีกรรมอยู่แล้วแล้ววันเนี้ยกรรมเขาเนี่ยเขาอาจจะต้องโดนรถชน แล้วอยู่ๆไปบอกเขาว่าระวังอย่าเดินไปทางนี้นะแล้วรถจะชนคุณ แต่มันคือกรรมของเขาไงแล้วเราไปยุ่งมันก็เลยทำให้กรรมนั้นกลับมาถึงเราในแบบฉบับต่างๆนานา
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครูบาอาจารย์ก็บอกว่าโอเคอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งครูบาอาจารย์ผมถามนิดนึงที่บอกว่า เขาเป็นร่างเนี่ยเขาเป็นร่างของอะไรครับ
เป็นร่างของพระพิฆเนศค่ะ
องค์พ่อพระพิฆเนศ
ใช่ค่ะ
เชื่อไหมผมทำรายการมาตลอด 7-8 ปีเนี่ย จริงๆผมเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ค่อยเชื่อร่างทรงอยู่แล้วในการเข้าทรงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่หลายๆครั้งที่ไปก็มีบางอย่างที่ตอบคำถามเราได้โดยที่เฮ้ยเขารู้ได้ยังไง อย่างร่างพระพิฆเนศเนี่ยผมก็ไม่เคยเจอนะแต่เคยเจอพี่คนหนึ่งอะละกันพี่คนหนึ่งที่เคยทำรายการร่วมกันมานะฮะหลายๆคนน่าจะรู้จักเป็นผู้ชาย <laughs> ซึ่งคนนี้เขาก็มีปู่มีทั้งพ่อพระพิฆเนศอยู่ด้านหลังซึ่งเวลาเราเห็นเขามาเนี่ยเรารู้สึกตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรือการทายทักอะไรต่างๆนานาซึ่งอาจารย์ของทีโอก็เป็น
ค่ะ
คราวนี้ถ้าอาจารย์เป็นร่างขององค์พ่อพระพิฆเนศ ตัวทีโออะ นับถืออะไรครับ
ทีโอก็นับถือพระพิฆเนศเนี่ยแหละค่ะ
อือฮึ
แต่จริงๆแล้วท่านบอกว่า จริงๆแล้วท่านบอกว่าทีโออ่ะ ไม่ใช่ คือมีครูบาอาจารย์เป็นพระพิฆเนศจริงแต่ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับทีโอจริงๆไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่
ค่ะ
อ้าวแล้วเป็นอะไรฮะ
เป็นอีกองค์หนึ่ง
เป็นอีกองค์หนึ่งอีก
ที่เกี่ยวกับผีโดยเฉพาะเขาถึงได้เห็นผี
บอกได้ไหมฮะเป็นใคร
ก็คือท้าวเวสสุวรรณ
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นทีโอถึงเห็นผีแล้วก็ไม่กลัวผี
ปู่ท้าวเวส
ค่ะ
อยู่กับน้องทีโอ
ค่ะ
อันนี้คือ ครูบาอาจารย์เป็นคนบอก
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วท่านบอกว่าในอีกสักระยะหนึ่งภายหน้าเนี่ยท่านก็คงจะหมดวาระของท่านแล้วก็ให้ก็เป็นเรื่องของท้าวเวสสุวรรณ
ที่จะขึ้นมาแทน
ใช่ค่ะ
นั้นแปลว่าตอนนี้องค์ปู่พ่อพิฆเนศเนี่ยคอยคุ้มครองอยู่
คุมใช่ค่ะคุมอยู่
อ่าฮะอ่าฮะทีโอ
ครับ
นี่หนูเคยคุยอะไรกับ องค์พ่อพิฆเนศของตัวเองบ้างไหม
เคยคุยนะว่าต่อไปจะเป็นยังไงอยากรู้เหมือนกันครับ
หมายถึงอะไรเป็นยังไงลูก
ตอนที่แม่บอกว่าบอกกับ พ่อมีคันเน่ผัวมีคันเน่ให้หน่อยก็บอกมาปกติก็คุยอยู่ปกตินะ
อืม
ก่อนจะออกมาทำรายการก็ก่อนจะออกจากบ้านใช่ไหมฮะก็จะว่าคุ้มครองลูกหน่อยนะครับอะไรอย่างนี้ดูแลลูกด้วยนะครับ
บางทีเขาก็ถามกันแบบนั่งสมาธิถามอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมฮึ
ซึ่งเราบ่อยครั้งก็คิดว่าติดต่อได้จริงเหรอมันง่ายขนาดนั้นเหมือนโทรศัพท์หากันอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 ถ้างั้นผมถามหน่อยอะตอนเนี้ยพ่อพระพิฆเนศอยู่กับเราไหม
ก็มาตลอดครับมาทุกสถานที่ครับ
ตอนเนี้ยเหรอ เราสามารถคุยกับพ่อได้ไหมตอนนี้
ได้ครับ
ถามพ่อหน่อยว่า ในวันข้างหน้า รายการใครไม่เฮงกูเฮงจะเป็นยังไง
ก็ดีขึ้นครับ
จะดีขึ้น
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่พ่อพระพิฆเนศที่อยู่หลังทีโอบอก
ครับผม
และในอนาคตทีโอจะเป็นยังไงลูก พ่อบอกไหม
ต่อไป ท่านก็จะไม่ได้คอยดูแล้วจะไปให้ท้าวเวสดูแทนครับดูแลแทน
อ๋อท่านบอกแบบนั้น
ครับ
คราวนี้ผมเห็นหลายๆครั้งนะครับว่าเวลาเราถ่ายทำรายการเนี่ย คือ ผมบอกก่อนนะว่า จะมี คำที่เขียนมาใส่กระดาษ ในการแก้ไขต่างๆนานา หลังจากถ่ายรายการเสร็จหรือระหว่างถ่ายทำรายการอยู่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทีโอจะให้คุณแม่แปลคำให้แล้วก็เขียนเป็นตัวหนังสือมาให้
ค่ะ
ใครเป็นคนบอกให้เราแก้อะไรต่างๆนานาหรือเรื่องราวต่างๆนานาใครเป็นคนแจ้ง
ปู่พิฆเนศครับ
ปู่พระพิฆเนศ
ครับ
องค์พ่อพระพิฆเนศเป็นคนบอกวิธีการนี้เหรอ
ครับผม
งั้นแปลว่าทุกครั้งที่ไปเนี่ยเขาก็ไปกับเราตลอด
ครับ
ถ้างั้นผมถามอย่างนี้เลยผมเคยเห็นในรายการเนาะ นอกจากการเขียนมาพ่อปู่พระพิฆเนศเป็นคนบอกแล้ว มีอาวุธผมเห็นอาวุธเนี่ยมาจากใครครับ
มาจากปู่พิฆเนศครับเสกมาให้
เสกมาให้นั่นก็คือครูบาอาจารย์นั่นเอง
ครับผม
ขอดูหน่อย
ได้ครับ นี่ครับผม
นี่ อันนี้คือครูบาอาจารย์เป็นคนเสกให้
ครับ
ซึ่งลักษณะเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยเป็นทองเหลืองนะถูกไหมฮะ
ค่ะ
เป็นทองเหลืองซึ่ง เขาให้ไว้นานหรือยังลูก
นานแล้วครับ
นานแล้วประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย
ต้องถามแม่แล้วเพราะ
ก็
กี่ปีแล้วคุณแม่
จำไม่ได้
ประมาณ เกือบปีแล้วค่ะจริงๆไม่ถึงปีแต่เกือบปีแล้วค่ะ
เกือบปีแล้ว อ่าฮะเขาไว้ให้เพื่อป้องกันตัว
ครับ
ตอนนั้นทำรายการ
ใช่ค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีหรือยัง
ยังค่ะยังไม่ทำ
ยังไม่ทำแปลว่าจริงๆแล้วครูบาอาจารย์เนี่ยเหมือนรู้มาว่าจะต้องมีเหตุการณ์อะไร
ใช่ค่ะ
แล้วน้องควรจะมีเครื่องป้องกัน
เพราะว่าหลังจากที่เขาไปทักคนนั้นคนนี้ทักไปเรื่อยๆแล้วเขาก็มีอาการ
อ่าฮะ
ต่างๆอย่างเงี้ยก็เลยให้ไว้อย่างเงี้ย
อ่า อ๋อไปทักเขาทำไมอ่ะลูกอะไรถึง
ค่ะ
อยากช่วยเขาครับ
อยากช่วยเขาคราวนี้พอมีตรีศูลมาแล้วเนี่ยครูบาอาจารย์บอกว่าให้ทำอะไรยังไงบ้างลูก
ถ้าเจอผีร้ายก็ให้ฟันเลยครับผม
ฟันเลยเหรอ
ถ้าไม่จำเป็นนะถ้าจำเป็นเท่านั้นค่ะ
ครับ
ถ้าจำเป็นเท่านั้น
ครับผม
อ่าฮะ ฟันยังไงมันมีคาถามีอะไรไหมลูก
ก็บอกว่าขออนุญาตฟันเพื่อทำลายล้างหรือแก้อะไรประมาณนี้ครับ
อ่าฮะ
ครับผม
ถ้าเจอร้ายๆใช่ไหมฮะขออนุญาตขอดูหน่อย นี่นะฮะลักษณะตรีศูลนะฮะมีสายสิญจน์นะแล้วก็มีความคมนะด้านบนนะฮะตรีศูลมีความคมนะฮะเป็นทองเหลืองนะครับ อ๋อ อันนี้ผมว่านะถ้าใครที่มีเซนส์เขามาจับนะเขาจะรู้สึกได้นะ
ครับผม
แล้วก็มีอะไรอีกนอกจากตรีศูลแล้ว
แหมน้องทีโอครับตีศูนย์ยังขนาดนี้ผงธูปนี่จะขนาดไหนสัปดาห์หน้าเรามาติดตามเรื่องราวความเฮงของน้องทีโอคนเห็นผีกันต่อรับรองว่าดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนครับ
การเดินทางของชีวิต ครอบครัวของพี่วิ น้องทีโอปัจจุบันเนี้ย ชีวิตดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
จากเมื่อก่อนที่อยู่บ้าน ที่บอกว่ามีปัญหาอยู่กับผีมาเป็น10 ปี
ค่ะ
ปกติเนี่ยเวลาเราบูชาองค์พ่อพิฆเนศเนี่ยเราไหว้เนี่ยเราใช้อะไรไหว้
ห้ามแบบห้ามขายครับหลักๆก็คือมะม่วงแล้วก็ผลไม้กลมๆครับผม
มะม่วง
ครับ
ค่ะ
องค์พ่อพระพิฆเนศผมในบ้านที่เป็นองค์ยืน ถือลูกมะม่วงอยู่ องค์พ่อพระพิฆเนศ
ครับ
ของออฟฟิศอ้าปากค้างสตูดิโอฮะเป็นยังไงบ้าง
เป็นผู้ชายครับผมตัวสูงๆครับ
แล้วพ่อสามารถบอกหรือพูดอะไรกับเราได้ไหม
ได้ครับ
และก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเนบิวราปูโยช็อปนพรัตน์20 แบร์วอชไม้ติดบ้านบ้านนิยายรัตนบดินทร์กาเมนและก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการใครไม่เฮงกูเฮงแบบนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง